สวัสดีครับพี่น้องครับ บักทองการเกษตรมาพ้อพี่น้องแล้วเนาะครับ คือเก่าล่ะ รถเกษตรอเนกประสงค์ เฮ็ดได้ ทำงานได้สามอย่าง ใช้ได้สี่อย่างพุ้นแหล้ว ผมว่า <laughs> ผมว่าเด้ บ่แม่นเพิ่นว่าเด้ คือตัดใบข้าว ฉีดยา หว่านปุ๋ย ตัดใบข้าวฉีดยาได้พร้อมกัน หว่านปุ๋ยก็ฉีดยาได้พร้อมกัน ในใจคิดว่าอยากแล่นผ่าเทื่อเดียวแล้วเบิดทั้งสามอันพุ้นแหล้วครับ แต่ในความเป็นจริงมันเป็นไปบ่ได้เนาะ ก็เลยได้แค่สองอัน กำลังปูพื้นพี่น้อง ใส่ทรงเล็ง กว้างเด้ครับ ทางหลังกว้าง ถ้าจอบเบิ่งนะครับเด้อพี่น้อง สายช่างนำกันนี่แหละครับ หาได้เอาไปเฮ็ดใช้เอง สุดท้ายนี่ก็คืบหน้าไปเรื่อยเนาะครับเนาะ ก็ฝากติดตามเนาะครับ ต่อไปสิเป็นบักทองการเกษตรเด้อครับเด้อ <laughs> สวัสดีครับ